นี่คือปริศนาที่ทำให้โลกออนไลน์ทั้งหมดตื่นเต้นและอภิปรายกันไม่หยุด แสงสีทองลึกลับที่ปรากฏบนยอดเขาแหลมในจังหวัดกาญจนบุรีได้รับคำอธิบายที่ชัดเจนแล้ว จากอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญมันมาจากแสงอาทิตย์ในช่วงเย็นที่ส่องกระทบยอดเขานี่เอง แต่มาฟังเรื่องราวทั้งหมดให้ละเอียดกันเถอะ เพราะมันน่าสนใจกว่าที่คิดและอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างออกไปด้วย ก่อนอื่นมาดูเมนูหลักของเรา หน้าหลัก เอช ที ที พี เอส colon slash slash gralan dot com slash online section เอช ที ที พี เอส colon slash slash gralan dot com slash online section และ hot share เอช ที ที พี เอส colon slash slash gralan dot com slash online section slash สามสามหนึ่งสอง slash start เท่ากับศูนย์ที่จะนำคุณไปสู่บทความฮิตๆที่ทุกคนกำลังพูดถึง หัวข้อนี้เอง นี่คือปริศนาที่ไขได้แล้ว แสงสีทองบนยอดเขาแหลมจังหวัดกาญจนบุรี อเจตเฉลยว่าเป็นแสงอาทิตย์ตอนเย็นที่ฉายลงมายอดเขา เผยแพร่เมื่อ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีปรับปรุงเมื่อ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีโดย ผู้จัดการออนไลน์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาเด่น ดวงบริพันธ์ อาจารย์ภาควิชาชีววิทยา คณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ไขปริศนาปรากฏการณ์แสงสีทองที่ทุกคนงงๆบนยอดเขาแหลมตำบลท่าขนุนอำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรีบอกเลยว่าแท้จริงแล้ว มันคือแสงอาทิตย์ ในช่วงเย็นที่ฉายส่องลงมาที่ยอดเขานั่นเอง มาจากเหตุการณ์ที่โลกออนไลน์เต็มไปด้วยการแชร์ภาพปรากฏการณ์นี้บนยอดเขาแหลม ซึ่งเกิดเป็นแสงสีทองสว่างไสวราวกับมีไฟส่องอยู่ โดยทุกคนสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจน และแสงนี้คงอยู่ต่อเนื่องประมาณ ห้า นาทีก่อนที่จะค่อยๆจางหายไปและกลับสู่สภาพปกติท่ามกลางความตกตะลึงของนักท่องเที่ยวที่อยู่ในพื้นที่นั้น ล่าสุดในวันที่ เจ็ด พฤศจิกายนนี้เอง Facebook ของเจเซน ดวงบริพันธ์ซึ่งเป็นบัญชีของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาได้อธิบายสั้นๆแต่กระชับว่าก็คือแสงอาทิตย์ตอนเย็นฉายส่องลงมาที่เขาเลยเป็นแสงสีสวย นี่เอง และนี่คือส่วนที่น่าสนใจกว่าที่คิด เพราะในโลกของธรรมชาติแสงอาทิตย์ตอนเย็นมักจะปรากฏเป็นสีทองหรือสีส้ม เนื่องจากแสงแดดผ่านชั้นบรรยากาศหนาๆก่อนที่จะตกกระทบพื้นผิวทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Rayleigh Scattering ซึ่งเป็นการกระจายแสงที่ทำให้สีแดงและสีส้มโดดเด่นขึ้น เหมือนกับพระอาทิตย์ตกดินที่เราเห็นทุกวัน แต่ในกรณีนี้มันเกิดบนยอดเขาที่สูงชัน ทำให้ดูน่าประทับใจมากขึ้น สำหรับผู้เริ่มต้นศึกษาเรื่องนี้ลองนึกถึงภาพพระอาทิตย์ตกที่ทะเลหรือภูเขาใหญ่ๆ คุณจะเห็นสีทองสว่างแบบเดียวกันแต่ที่นี่คือบนเข หาแหลมที่ทำให้มันดูพิเศษยิ่งกว่า แต่เดี๋ยวก่อนนี่คือจุดที่อาจจะก่อให้เกิดความเห็นต่าง บางคนอาจสงสัยว่าแท้จริงแล้ว มันเป็นแสงธรรมชาติจริงๆหรือไม่ มีคนบางกลุ่มที่คิดว่าอาจจะมีปัจจัยอื่นๆ เช่นการสะท้อนจากวัตถุใดวัตถุหนึ่ง หรือแม้แต่เรื่องเหนือธรรมชาติ แต่คำอธิบายจากอาจารย์เจษฎาเน้นย้ำว่ามันเป็นแสงอาทิตย์ปกติ คุณคิดอย่างไร มันน่าสนใจจริงๆที่ปรากฏการณ์ธรรมชาติแบบนี้สามารถสร้างความฮือฮาได้ขนาดนี้แต่ในมุมกลับกันมันก็แสดงให้เห็นว่าธรรมชาติยังคงมีเรื่องน่าอัศจรรย์ให้เราเรียนรู้อยู่เสมอ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มักจะพลาดไป เพราะในโลกของวิทยาศาสตร์บางครั้งปรากฏการณ์ที่ดูเหมือนน่าลึกลับจริงๆก็มีคำอธิบายที่เรียบง่ายแต่กลับทำให้เราเข้าใจธรรมชาติได้ลึกซึ้งขึ้นลองนึกถึงครั้งที่คุณเห็นสายรุ้งหลังฝนตกมันเป็นแสงที่ตกกระทบหยดน้ำแต่ดูน่าอัศจรรย์ขนาดนั้นเหมือนกันกับแสงบนเขาแหลมนี้เลย สรุปแล้วปรากฏการณ์แสงสีทองนี้ถูกไขปริศนาได้แล้วโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจษฎาแต่ยังคงเปิดโอกาสให้เราได้อภิปรายกันต่อไปคุณเห็นด้วยกับคำอธิบายนี้หรือไม่ หรือมีมุมมองอื่นๆที่น่าสนใจบางทีมันอาจจะเป็นการผสมผสานระหว่างธรรมชาติและจินตนาการของเราเอง แชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์กันเถอะผมอยากรู้ว่าทุกคนคิดอย่างไร